หน้าหมดเลย
โอ้โหถึงถึงถึงเวลาชิงแชมป์ยัง
อยากชิงอยู่ครับ
อยากชิงรุ่นไหนถ้าเกิดชิงนะเอาพูดดังหน่อยซอเออยู่ใกล้ๆนี่
ร้อยยี่สิบหกก็ได้
ร้อยยี่สิบหกครับซอเอร้อยยี่สิบหกครับ มีมีโอกาสมีโอกาสได้ไหมฮะมีโอกาสได้ไหมฮะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งคู่นิดนึงว่าคู่ไหนเหมาะสม เพราะว่ารับปากกับน้องไว้แล้วว่าจะให้ชิงแชมป์
อ๋อ
ครับผม
ชิงแชมป์ร้อยยี่สิบหกปอนด์เนาะแต่หาหาคู่อยู่ใช่ไหมฮะอ่าโอเคโอเคครับผมอ้าวซอเอบอกอย่างนี้แล้วชื่นใจยังไงอ้าวบอกบอกได้เลย
ค่ะ
เอ่อดีใจมาก
บอกบอก ดีใจนะที่ชิงแชมป์นะ
ครับผม
ร้อยยี่สิบหกปอนด์อ่ะวันนี้วันนี้มีโกติมาเชียร์ด้วยนี่
ครับผม ครับผม
นะเอาฝากขอบคุณใครบ้างนะบอกได้เลย
ก็ขอบคุณทีมงานพอสักเกียน้อยครับทุกคนเลยครับที่ช่วยปั้มช่วยซ้อมช่วยดูแลทุกอย่างครับ
ครับ เออ
ครับแล้วก็กองเชียร์ครับ
เอาล่ะครับผมขอบคุณมากครับเอาไฟต่อไปนะน้องจะขึ้นชิงแชมป์แล้วนะครับผม
พี่สวัสดีครับ
พี่พี่ถามหน่อยหนึ่งที่พี่โกติบอกว่าหัวใจเรานี่ใหญ่กว่าตับจริงหรือเปล่า จริงนะ
ก้องชัยพี่ถามหน่อยสามยกนี่เกมสี่ยกสาม
โอ้โหนี่พี่โกติเชียร์สุดมันเลย
รู้สึกว่าจะ
ยกกว่านี่เบียดเลยนะ คิดว่าที่เราชนะได้วันนี้
ครับ สามยก
จุดจุดไหนจังหวะไหนอะน้อง
ก็เขาน่าจะเขาหมดครับ
อืม
ครับ
จังหวะนั้นเลยไหมที่ต่อยแล้วก็ยกเกี่ยวขาแล้วก็อัดเข้าไป
ใช่ต่อยแล้ว ครับผมแล้วก็ลูกช้า
พอขึ้นมาเราเราเห็นอาการนี่พยายามจะ
ใช่แล้วก็ ต่อย
กะน็อกไหมตอนนั้น
การน็อกครับ
แต่ว่ามันไม่น็อก
แต่พี่เขาก็ทนมา
เราเองก็แย่เหมือนกัน
ทนอยู่ ครับผมสามยกก็โดนตี
คิดว่าถ้าเกิดไม่ได้จังหวะนั้นเกมเกมจะออกมาในรูปแบบไหนน้อง
ก็น่าจะยากกว่านี้ครับยกห้าน่าจะได้ไล่ต่อย
อืม ด้วยบรรยากาศในเวทีเราได้เปรียบตลอดแต่ว่ามีอาชีพมาทั้งเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะทั้งหมด
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ครับผม
เห็นโมเสสอยู่ข้างล่างนี่โอ้โหเครียดซีเรียสใหญ่เลย
ใช่ครับ
ช่วงหลังๆนี้ที่เราชกเนี่ยอาชีพเรารวมๆไปเสร็จแล้วประมาณเท่าไหร่ได้น้องชาย
อัดฉีดก็ได้ทุกไฟต์เลยครับ
เออ
สามแสนมาได้อยู่
สามแสนกว่าแล้ว
ครับผมถึงครับ น่าจะถึงครับ
น้ำหนักพิกัดที่ดีที่สุดของเราตอนตอนตอนเนี้ย
กลางวันก็ร้อยยี่ห้านี่แหละครับ
ร้อยยี่ห้าเห็นไหมเห็นเมื่อกี้นี้
ครับผมถ้า ถ้าไป
เมื่อกี้นี้โซเอบอกว่าชิงแชมป์ตกลงกับเราไว้แล้วร้อยยี่หก
ครับ
เราคิดว่าใครไหมที่ที่ว่าเหมาะสมกับการชิงแชมป์กับเราอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วแต่ซ้อเออะไรครับ
เนี่ย
แล้วแล้วที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราแปดไฟต์เราแพ้ไฟต์หนึ่งเราแพ้ใคร
เราแพ้เพชรทองแล้วก็มาแก้มือชนะ
อ๋อแพ้ไปทองแล้วก็
ครับ
มีโอกาสไหมที่จะชิงแชมป์กับเพชรทองอีกไฟต์อ่ะ
มา
เอ่อถ้ามี
แพ้ชนะคนละไฟต์
ถ้ามีโอกาสก็อยากชิงครับ
วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรนะก็ฝากเออครับพี่สองประมาณ
ครับผม
อ่ะ
ครับครับ
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนนะครับที่ ที่เป็น FC เป็นอะไรเชียร์ตลอดครับ ก็ขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
อ่ะพี่โกติ
พี่กุฏิ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างน้องเขาต่อยวันนี้
วันนี้ก็ตั้งใจมาเชียร์น้องเลยจริงๆแล้วตั้งใจมาเชียร์น้องหลายแมตช์แล้ว แต่เวลาไม่ตรงกันนาทีคือ ยังยังบอกกล้องเลยว่าเฮ้ยวันนี้พี่ติดงานคือถามน้องอยู่ตลอด วันนี้ปกติหนูต้องอยู่หัดใหญ่ แต่หนูมากลับมาจากหาดใหญ่แต่เมื่อวานเพราะว่าตั้งใจอยากมาเชียร์น้องวันนี้เป็นเป็นคู่เอกที่ที่อตกสาม
สามยกเป็นไงบ้างครับพี่โกติดูกดดันพอสมควรเลย
ถามว่ากดดันไหมก็กดดันเพราะอีกหนึ่งคือฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยที่นี่ถูกไหมฮะแล้วก็ฝีมือดี ต้องบอกว่าฝ่ายน้ำเงินก็เคยผ่านมาเยอะฝีมือดีแล้วน้องเนี่ยคือต้องบอกว่าเพิ่งขึ้นมา คือหนูเห็นน้องมาตั้งแต่ตั้งแต่กล้องต่อยแล้วยังยังไม่มีรู้วิธีรับ คือแบบโจ้กับเขาเงี้ย แล้วก็อื้อหือถ้ามันฉลาดกว่านี้สักนิดนะถ้ามันคิดกว่านี้สักนิดนะมันน่าจะไปได้ไกล
เมื่อก่อนบู๊อย่างเดียว
ใช่เมื่อก่อนบู๊แล้วแบบ นั่นแหละ ก็เลยบอกว่า เออพอ คนเราพัฒนาขึ้น
ครับผม
นะครับ ก็หวังว่าน้องจะเป็นยอดมวยในอนาคต
ครับผม
คืออย่างหนึ่งที่หนูชอบชอบชอบกล้องเนี่ยคือ คือกล้องเป็นคนที่
สู้
สู้หัวใจมันไม่ยอมแพ้
โอเคครับ
คือไม่ไม่ไม่ว่าจะอะไรนะคนเราถ้าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราตั้งใจสู้ ขอให้มีรูอ่ะ เรามีรูชนะ
ขอบคุณมากครับผม โอเคครับโอเค
ครับ
พี่โกติอารามบอยนะครับ.